แล้วก็มาแล่เรื่องนี้กันมั่งค่ะต้องบอกว่าผู้จัดการร้านสะดวกซื้อใจเด็ดค่ะกระชากโจรเศร้าที่ว่าขโมยของในร้านค่ะเสียหลักชนรถกระบะประชาสัมพันธ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีเจ็บนะคะโดยเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นแรกแต่ว่านี่เวลาประมาณบ่าย 3 โมงว่าค่ะรอยตำรวจเอกประจักษ์ลุนกีค่ะรองสวสอบสวนสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีก็ได้รับแจ้งเหตุค่ะว่ามีเหตุชิงทรัพย์ภายในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งบนถนนชนเกษมตำบลตลาดอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนี่แหละพอรับแจ้งค่ะสายตรวจงานป้องกันปราบปรามพร้อมด้วยชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะก็พบนางสาวไพลินไกรเกตค่ะเป็นผู้จัดการร้านสะดวกซื้อได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกายเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับสอบถามกันทราบว่านะครับเนี่ยมันเดี๋ยวในภาพกล้องวงจรปิดนะครับยิ่งเศร้ารูปร่างทวงใส่แจ็คเก็ตสีดำนี่แหละครับเข้ามาทำที่ซื้อของในร้านสะดวกซื้อก่อนจะลักของนะครับนะซึ่งเป็นของชายใส่บริเวณเสื้อแจ็คเก็ตตัวเองใส่มาหน้านี่แหละครับแล้วก็ถุงพลาสติกที่พกมาด้วยแล้วก็หยิบกระเป๋าสีดำของพนักงานที่วางอยู่บนเคาน์เตอร์ข้างๆเนี่ยไปด้วยวิ่งออกจากร้านนะครับแล้วก็ไปขี่รถเครื่องของตัวเองที่จอดอยู่นะครับหน้าร้านพยายามจะขับหลบหนีในขณะนั้นนางสาวไพรินเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็เมื่อที่เราในภาพวงจรปิดนะก็พยายามจะวิ่งตามมาเลยก็กระชาก แต่ก็ทุกรถเครื่องของคุณก่อเหตุเนี่ยขับลากไปมันในวงจรปิดเลยนะครับจนรถเครื่องเนี่ยไปชนกับรถกระบะของสำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับที่ขับสวนเลนมาพอดีนะครับนะนี่พี่พลครับตันประชาสัมพันธ์จังหวัดก็หนังกันมาพอดีนะครับแล้วก็รถเครื่องเนี่ยก็ไปล้มไปชนกับท้ายรถนั่นเองครับก้อนที่คนก่อเหตุเนี่ยจะยิบรถเครื่องเลยยังขับหลบหนีไปได้นะครับมุ่งหน้าไปถนนชนเกษมมุ่งหน้าไปแยกการุณโดยกล้องวงจรปิดแค่กับร้านสะดวกซื้อก็สามารถจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ขณะที่หญิงสาวคนดังกล่าวนะครับเป็นผู้ที่เป็นผู้ก่อเหตุพยายามจะวิ่งหลบหนีออกจากร้านสะดวกซื้อมาคล้อมรถเมื่อที่เราเห็นในภาพเมื่อไรแต่เดียว
อืม
แล้วก็นี่ไปนะครับแล้วก็เนี่ยลากกันไปนะครับนั่นเลยจนไปชนรถที่ประตูกับรถ ทีนี้คนขับรถเนี่ยก็ให้ข้อมูลนะว่าขณะเกิดเหตุเนี่ย มีทางรีบลงจากรถเพื่อจะไปช่วยแต่ทราบทีหลังว่าเนี่ยเป็นผู้จัดการเช่านะครับที่เกิดเหตุนั่นเองครับคือตอนนี้ก็คิดว่าเป็นอุบัติเหตุรถชนธรรมดาทางชาวบ้านที่โยกเขๆนะครับก็เล่าว่าตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเห็นเพียงผู้หญิงวิ่งมาแล้วก็เห็นรถเครื่องออกมาแล้วมีพนักงานเซเว่นเนี่ยไหลตามมากระชากนะครับทำให้รถเสียหลักไปชนรถกระบะแล้วก็ดิ้นไปชนรถอีกคันหนึ่งตอนนั้นชาวบ้านก็ช่วยกันเข้าคิดว่า
อืม
ช่วยยกโจรนะครับคิดว่าอุบัติเหตุธรรมดานะครับนะ
อืม
แต่มารู้ทีหลังอันนี้เป็นการชิงทรัพย์ลักทรัพย์ออกมานะหลังจากนั้นตำรวจจุดสืบสวนเมืองนะครับอยู่ระหว่างหลายกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ค่ะ อืม